เอ่อ มีเฟซไหมผมจะสอนเอง นี่มีคนสอนผมเล่นด้วยครับ โอ้ดีมากเลยฮะทุกคน แต่ว่าเขาสอนผมเล่นด้วยอ่ะ โอ้ ให้ชื่อเฟซเขาไปก่อนนะฮะ อืม พรุ่งนี้ <laughs> ได้ ได้ไหม ไอ้ไม่ได้ <laughs> พิมพ์ไม่ได้ โอเคครับ โอ้โห ผมพิมพ์ไม่ได้ โอ้โห เสียดาย เจอแล้วเขาแล้วฮะ แต่ว่าผม ผมเล่นไม่ได้ฮะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้คือผมเล่น All Star Tower Defense บ่อยไม่ได้นะฮะ คือมันเรียนออนไลน์ไง มีงานมีการทำตลอดเลยอะไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะ แต่ว่าทำแมนได้ถือว่า โอ้โห ผมนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าไงก็ช่างเถอะฮะ ผมก็อยากลองเล่นนะ แต่ว่าผมเล่นแบบจริงๆจังๆไม่ได้ฮะทุกคน แล้วก็เล่นมาบ่อย แล้วก็เล่นบ่อยไม่ได้ด้วย ใช่ผมเล่นบ่อยไม่ได้ด้วยฮะ เนื่องจากงานที่เคลินิกวิไลผมเนี่ย มันแบบว่าเยอะมหาศาลมากฮะทุกคน ผมไม่อยากจะโม้หรอก <laughs> แต่มันเยอะจริงฮะ งั้นวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่คนนั้นอ่ะ จะมาสอนผมเล่นเนาะ แต่ว่า ซึ่งขอบคุณคนนั้นจริงๆนะฮะ งั้นวันนี้ก็มีไว้นะฮะ ชอบกดไลค์ด้วย ไปละ คนฮะดูดิ นายอยู่ไหน เขาตามหาผมอ่ะ โอ้โถเอ้ย ผมนี่มันแย่จริงเลย เขาจะมาสอนผมแท้ๆแต่ว่า โอ้โห ผมต้องไปหาเขาที่เดิมนะฮะทุกคน ซึ่งผมทำใจไม่ได้อะแป๊บนึง เออเขาอยู่ไหนอ่ะ อ่าไปทุกคน แต่ผมใกล้หมดแล้ว ใช่ผมใกล้หมดจริงๆนะฮะ โอเคฮะทุกคนผมให้ โตเอ้ย โอเคฮะของเขาดีกว่าเนาะ มาคุณมังคุด โอเคครับ โอ้ยพิมพ์ยาวไม่ได้